เฉลยแล้ว เหตุหนุ่ม กรรชัย หายไปจากหน้าจอหลายวัน เอฟ ซี แห่ให้กำลังใจกันสนั่น ล่าสุดนั้นเฉลยแล้ว หลังจากที่หนุ่ม กรรชัยได้หายไปจากหน้าจอ ไม่ทำหน้าที่พิธีกรหลายวัน ชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ หนุ่ม กรรชัยพิธีกรชื่อดังที่ตอนนี้หลายคนก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมไม่เห็นในหน้าจอหลายวันแล้ว ทั้งในโหนกระแสหรือข่าวเที่ยง เหล่า เอฟ ซี ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ งานนี้มีผู้ออกมาบอกความจริงแล้ว โดยเพจ Drama Addict ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า เฮียหนุ่มหายไปจากหน้าจอทีวี เที่ยงวันทันเหตุการณ์กับโหนกระแส มีสองอย่างคือ หนึ่ง ขึ้นศาล สอง ไม่สบาย รอบนี้ไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่ พ่อแม่พี่น้องถ้าไม่สบายไอเป็นหวัด เวลาออกนอกบ้านช่วยกันใส่หน้ากากด้วยนะจ๊ะ เฮียหนุ่มไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ ไม่ได้จัดรายการเดี๋ยวก็หาย แต่พ่อแม่พี่น้องที่เป็นหวัดตอนนี้ก็ระวังกันด้วย เวลาออกนอกบ้านถ้ามีอาการไอจาม ใส่หน้ากากกันไว้ จะช่วยลดการแพร่กระจายทำให้คนป่วยน้อยลง ถ้าใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่าลืมไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ช่วยลดโอกาสป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลได้